สวัสดีจ้า เจอกับสาวบ้านป่าพากิน วันนี้ขอกินตำแตงนะคะพี่น้องขาตำแตงจ้า ตำแตง แล้วก็ มี ผักกาดเขียวอ่อน ผักกาดเขียวอ่อนนะคะ สัญญาขอโซย ข้าว ข้าวเจ้าค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง มาเด้อ อยาก ผักกาดเขียวอ่อน ช่วงนี้ ช่วงนี้นอนไม่ค่อยหลับ ไม่รู้เป็นไร แล้วก็ อยากกินอะไรที่เผ็ดเผ็ด ตำแตงแล้วนานแล้วไม่ได้กินเลยตำแตง อืม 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 ความอร่อย ตำไม่ต้องใส่อะไรมากมายครับปลาร้า แล้วก็ มะนาวพริก อืม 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 ขายของไปด้วย มาเด้อครับพี่น้อง อืม มีหรือเปล่า แป๊บหนึ่งนะ หนึ่งสอง สาม สี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ พอดีเลย พอดี ขายของก่อนนะพี่น้องแป๊บหนึ่ง แป๊บเดียวค่ะ เอาอะ นี่กระดาษหน่อยไหน
หก เจ็ด แปด เก้า
สิบ
กี่บาท
ยี่สิบ ยี่สิบ อืม สิบก็ยี่สิบ บ้านเฮยบ้านตา
ทันเด็กทันทันกันเลย
หญิงบกอันนี้ฮะ
ใช่ปะเรียกก็เดี๋ยว เราดูใหม่
อืม อืม
มันลงเลยก็คือ
ต่อปาก ว้า
บาทเดิน
อืม
มีคนดูไหมฮะไม่มี
ขายของไปด้วย
ใหญ่ไปนานไป เตี้ยเนาะ
กินข้าวไปด้วย สู้ต่อไปค่ะ อืม อืม เผ็ด อืม บ้านพลวสลายนะนี่ โอเคจ้าพี่น้องก็ มาแป๊บหนึ่งนะคะ ไปแล้วครับพี่น้องขา นี่ อยากกินน่ะ นี่เหลือนิดนึง เดี๋ยวกินต่อ ขอจบเพียงเท่านี้นะคะตำแตงแซ่บๆค่ะพี่น้องค่ะแบบเป็นบ้าน โอเคค่ะ สวัสดีจ้า